ในขั้นตอนนี้ก็คือการจัดทำงบการเงินของธุรกิจซื้อมาขายไปนะครับ โดยที่เราจะนำข้อมูลจากยอดคงเหลือในบัญชีแยกประเภททั่วไป ซึ่งได้นำข้อมูลจากการปรับปรุงในสมุดรายวันทั่วไป ผ่านมายังบัญชีแยกประเภททั่วไปครบแล้วนะครับ แล้วเราก็จะเอามันมาจัดทำงบการเงินกัน ซึ่งงบการเงินที่เราจะจัดทำก็คือ งบดุลนะครับ แล้วก็งบกำไรขาดทุน โดยเราทราบกันว่านะครับ งบดุลประกอบด้วยสินทรัพย์ หนี้สิน และก็ทุนนะครับ หรือที่เราเรียกว่าส่วนของเจ้าของ ส่วนงบกำไรขาดทุนนะครับ ประกอบด้วยรายได้ เอามาลบกับค่าใช้จ่าย แต่ว่าในการจัดทำงบการเงินของธุรกิจซื้อมาขายไปนั้นนะครับ จะมีรายละเอียดเพิ่มขึ้น เนื่องจากว่ารายได้ อาจจะไม่ได้มีรายได้แบบเดียวแล้วเหมือนกับธุรกิจให้บริการ ซึ่งรายได้ของธุรกิจซื้อมาขายไป มีทั้งขาย มีทั้ง รับคืน มีทั้งส่วนลดจ่าย ครับ ในส่วนของค่าใช้จ่ายบ้างก็จะมี ซื้อ ส่งคืน ส่วนลดรับ แล้วก็ค่าขนส่ง แล้วก็มีค่าใช้จ่ายอื่นๆนอกเหนือจากกระบวนการในตัวต้นทุนด้วยนะครับ ดังนั้นในธุรกิจซื้อมาขายไปนั้น จึงมีความละเอียดนะครับในการจัดทำงบกำไรขาดทุนนะครับ งบกำไรขาดทุนนะครับ ซึ่งก็จะประกอบด้วยรายได้และค่าใช้จ่ายนะครับ เรามาเขียนหัวงบกันก่อนนะครับ ร้านอุทิศการค้า งบกำไรขาดทุน สำหรับระยะเวลาหนึ่งเดือน สิ้นสุด สามสิบเอ็ด มกราคม สองห้า เอ็ก หนึ่ง นะครับ ต่อไปนะครับเราก็นำ หัวข้อนะครับ ก็คือหัวข้อรายได้และค่าใช้จ่ายมาเขียนก่อนนะครับ หัวข้อแรกผมเขียนว่ารายได้ แล้วก็หัวข้อที่สองก็คือค่าใช้จ่าย ในส่วนของรายได้นะครับ ผมขอเท้าความนิดนึงก่อน เราคงจำได้ว่าธุรกิจซื้อมาขายไปนะครับ รายได้หลักก็คือจากการขาย แต่ในบางครั้งอาจจะมีรับคืน ซึ่งรับคืนนั้นทำให้ยอดขายลดลง บางครั้งให้ส่วนลดกับลูกค้าเรียกว่าส่วนลดจ่าย ส่วนลดจ่ายก็จะทำให้ยอดเงินจากการขายลดลงด้วยเช่นกัน ดังนั้นรับคืนและส่วนลดจ่ายจะต้องนำไปหักกับยอดขาย เพื่อหายอดขายสุทธิซึ่งเกิดขึ้นจริงในงวดบัญชีนี้นะครับ ดังนั้นผมก็จะมาแสดงวิธีการคำนวณหายอดขายสุทธินะครับ ผมก็จะเริ่มต้นจากการขายในตอนแรกก่อน ขายสินค้า ยอดนะครับ แปดหมื่นสามพันหกร้อย หักด้วย ส่วนลดจ่าย แล้วก็หักด้วยรับคืนสินค้า ส่วนลดจ่ายนะครับก็คือ สามร้อยหกสิบ รับคืน หนึ่งพัน ใส่วงเล็บเพราะว่าเอาเป็นตัวหักนะครับ แล้วเราก็หายอดขายสุทธิมานะครับ ออกยอดขวานะครับ เท่ากับ แปดหมื่นสองพันสองร้อยสี่สิบ นะครับ นี่คือยอดขายสุทธิที่เราต้องการทราบ ค่าใช้จ่ายสำหรับธุรกิจซื้อมาขายไปนะครับ จะแบ่งออกเป็นสองประเภทย่อยๆนะครับ ก็คือ ต้นทุนขาย และก็ค่าใช้จ่ายดำเนินงาน หมายความว่าถ้าเราจำได้เราเคยเรียนเรื่องวงจรธุรกิจให้บริการ วงจรของธุรกิจให้บริการนั้นจะมีแค่เพียงค่าใช้จ่ายในการดำเนินงานเท่านั้น เพราะว่าเขาไม่ได้มีกระบวนการต้นทุนในการได้สินค้ามา แต่ถ้าเกิดมีการได้มาซึ่งสินค้าก็จะต้องมีต้นทุนด้วย ซึ่งต้นทุนในการได้มาของสินค้าเราเรียกมันว่าต้นทุนขาย ดังนั้นธุรกิจซื้อมาขายไปจึงมีหัวข้อค่าใช้จ่าย ซึ่งเรียกว่าต้นทุนขายด้วยนะครับ คราวนี้ผมจะมาขออธิบายหน่อยนะครับสำหรับคำว่าต้นทุนขายว่าต้นทุนขายนั้นมันหมายความว่าอย่างไรนะครับ คำว่าต้นทุนขายประกอบด้วยคำว่าต้นทุน กับคำว่าขาย คำว่าต้นทุนก็คือเงินที่เราจ่ายไปเพื่อให้ได้มา เงินที่จ่ายไปเพื่อให้ได้มา เราอยากได้อะไรเราจ่ายเงินไปและเราก็ได้สิ่งของนั้นมานะครับ เราก็เรียกว่าต้นทุนนะครับในการได้มานะครับ ดังนั้นคำว่าต้นทุนก็คือเงินที่เราจ่ายไปเพื่อได้สิ่งของมานะครับ ในขณะที่คำว่าขาย ในทางธุรกิจแล้วคำว่าขายก็หมายถึง เอาของออกจากร้านไป ใช่ไหมครับ เวลาเราขายเนี่ยของออกจากร้านเราไป เราก็เรียกว่าขาย เพราะว่าเราของออกจากร้านไปนะครับ ดังนั้นเมื่อคำว่าต้นทุนกับคำว่าขายรวมกัน ก็กลายเป็นคำว่าต้นทุนขาย คำว่าต้นทุนขายจึงหมายถึงการที่เรานำของออกจากร้านไปนะครับ ก็คือเอาไปขายนั่นแหละครับ แต่ว่าเอาไปขายในราคาต้นทุนของมันนะครับ ก็เลยเรียกว่าต้นขายนะครับ ยกตัวอย่างเช่น ผมนะครับ ไปซื้อรถยนต์มาสามคันนะครับ รถยนต์คันละ หนึ่งแสน บาท วันนี้ผมได้ขายออกไปสองคัน ถามว่าการที่ผมขายออกไปนั้นมีต้นทุนขายเท่าไหร่ ผมก็ต้องคิดดูว่ารถสองคันนั้นมีต้นทุนในการได้มาเท่าไหร่ สรุปก็คือว่าต้นทุนขายของผมเมื่อผมขายรถออกไปสองคัน มีต้นทุนขายเท่ากับ สองแสน ครับ เพราะว่าราคาต้นทุนในการได้มาของผมมันคันละแสน ผมขายออกไปสองคันก็มีต้นทุนขาย สองแสน บาท นี่คือที่มาของคำว่าต้นทุนขายนะครับ แต่ถ้าเกิดถามว่าขายออกไปเท่าไหร่ คำว่าขายออกไปเท่าไหร่ก็คือมันจะต้องมีราคาต้นทุนต่อหนึ่งคันนั้นบวกกับกำไรต่อหนึ่งคันด้วย ยกตัวอย่างเพิ่มเติมขึ้นมานะครับว่าถ้าผมบอกว่าผมขายรถยนต์ออกไปคันละแสนห้านั่นหมายความว่าราคาขายของผมก็คือ สามแสน บาท นี่คือยอดขายนะครับ แต่ถ้าเกิดถามว่าแล้วต้นทุนขายเท่าไหร่ก็ต้องตอบว่า สองแสน เฉพาะคันที่ขายออกไปในราคาต้นทุนที่ได้มาเท่านั้นนะครับ นี่ก็คือความหมายของคำว่าต้นทุนขายนะครับ คราวนี้เรามาดูในกระบวนการของการจัดทำงบกำไรขาดทุนกันว่าต้นทุนขายมันเป็นอย่างไรนะครับ